เก่งกับเด็กและคนแก่ สัปดาห์ก่อนวิ่งกับป๋าวัย 70 บวก วันนี้วิ่งกับเด็กบาดเจ็บเส้นเอ็น เป้าหมายวันนี้วิ่งยาว 15 กิโล หยุดวิ่งมา 2 วันเพื่อเตรียมตัวมาวิ่งยาว วันนี้กะจะวิ่งแบบ walk break ก็คือ
นะ
วิ่ง
อย่าไปบอกว่า
วิ่งแล้วหยุดเดินเพื่อไม่ให้ร่างกายชอกช้ำมากเกินไป แต่หาเพื่อนวิ่งช้าไม่ได้เลย ดูแล้วมีแต่นักวิ่งขาแรงวิ่งเร็วทั้งนั้นเลย ออกตัวกันไปอย่างรวดเร็ว ไปได้สักพักหนึ่ง ก็ไปเจอคนวิ่งช้าจนได้ คือคนบาดเจ็บนั่นเอง ก็เลยวิ่งวิ่งเดินเดินเป็นเพื่อนน้อง ขึ้นเนินก็เดิน ลงเนินก็วิ่ง ไปเรื่อยๆสักพัก น้องเดินเยอะแล้ววิ่งไม่ออก ถามน้องว่าจะไปทางลัดกลับเร็วไหม น้องไม่ไป จะไปตามรูท 15 กิโล เพื่อให้ได้ตามเป้า เราจึงวิ่งโซน 2 วิ่งยาวเหมาะกับการวิ่งโซน 2 มากกว่า วิ่งไหลลื่นดี วิ่งไปจนถึงอนุสาวรีย์กรมหลวงชุมพร มองกลับหลังไปไม่เห็นน้องแล้ว จึงเดินย้อนกลับไปตาม น้องเจ็บขาแต่ยังใจสู้ เดินต่อไปเผื่อจะได้ระยะที่ตั้งใจ
นะ อย่าไปบอกว่า
แต่เดินไปได้อีกนิดเดียว ถึงสี่แยกไฟแดง ก็บอกว่าไม่ไหวแล้วโทรตามพ่อให้หน่อย ก็เลยโทรตามพ่อแต่พ่อไม่รับ จึงโทรหาแอดมิน แอดมินก็ขับรถมารับ กลับไปยังจุดเริ่มต้นอย่างปลอดภัย ถามว่าเสียใจไหมที่ล้มเหลวในการวิ่งยาว ตอบได้เลยว่าไม่เสียใจเลย แต่ภูมิใจมากกว่า เพราะได้ช่วยเหลือน้องและไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง